คุณคือผู้โชคดีได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่าย
ได้สิทธิ์อะไร
เหมาหมดเลยค่ะ
ใจป้ำมากเลยอะงงมาก
ใจปั้ม
ตกใจแต่ไม่กล้าตกใจมากเดี๋ยวแบบพี่เขาตกใจกว่า
ขออะไรวันเกิดหนูหนูขอด้วย
เกี่ยวอะไรวะ
Good morning สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมเป็นเวลาเที่ยงกว่านะครับ ซึ่งจะต้องพูดเบาๆนะครับ ห้ามส่งเสียงดังเพราะว่า วันนี้เยียเนี่ยรีบกลับมาจากบ้านนะครับผมเพื่อมาคอนโดมาอาบน้ำแต่งตัวเพราะวันนี้เนี่ยมีนัดจะไปกินข้าวเย็นร้านสอนกันนะครับ แต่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 คือคิดมาได้ว่า มันจะใกล้แบบครบรอบแปดปีของเยียและก็พี่พุทธแล้วในเดือนหน้านะครับผม ก็เลยคิดว่าแบบ อยากจะซื้อของขวัญแบบเป็น special gift ฉลองครบรอบแปดปีระหว่างเยียพี่โบ๊ทนะก็เลยคิดว่าเราอ้อนพี่โบ๊ทนะครับพาไปเดินห้าง ซึ่งนางเนี่ยจะไม่รู้ตัวมาก่อนว่าเฮียเนี่ยจะเซอร์ไพรส์ซื้อของให้คือก่อนหน้านี้ นางเนี่ยเป็นจุดแบบบ่นอยากได้สร้อยของ bulgari นะครับ ก็เลยคิดว่าเออ ราคามันก็แพงอยู่เนาะ เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะ ถ้าเกิดนางอยากได้เนี่ยก็ต้องตอบสนองนี้นางหน่อยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือนางอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะแล้วนางเนี่ยอยู่ข้างนอกอยู่กับแม่นางนะครับผม นี่ก็เลยคิดว่าจะรีบแอบแอบมาอัดคลิปแล้วก็รีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะออกไปข้างนอกกันนะครับ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วก็ติดตามคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปอาบน้ำก่อนนะ
나는 한 색당 위에 검은 침들을 보며 말해 시간아 멈춰라. 시계는 오늘도 정가운데를 돌아 그것을 잡을 순 없지. 말이 가능하다 해도
ตอนนี้ก็แปรงฟันเสร็จแล้วนะครับผมขอไปอาบน้ำก่อนนะ
이해하고 싶어 틈에 끼고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶어. 이어폰을 꼈어 꿈에서 나 봤던 우주 비행하고 싶어. 멀미약을
อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผมก็เราจะมาทาครีมกันนะครับซึ่งก่อนจะไปแต่งหน้ากันนะครับขอ proud to present นี่เลยเซรั่มเนอร์นะครับผมเป็นแบรนด์ของนิวเองนะครับก็ขายดีมากๆขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่อุดหนุนเซรั่มนิวเยียเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมนิวเยียเนี่ยจะใช้สูตรนี้นะครับสูตรนี้เนี่ยช่วยเรื่องรักษาสิวครับเพราะว่าสิว มันขึ้นตรงนี้อ่ะทุกคนก็เลยว่าเราต้องแต้มเซรั่มตัวนี้นะครับผมคือจะทาทั่วหน้าเลยนะครับแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วยเรื่องความกระจ่างใสนะครับผมแล้วก็ลดรอยแดงรอยดำได้ดีมากเลยนะครับ
이해하는 척을 눈을 감고
ทุกคนรู้ไหมว่ามันแบบใช้ดีมากๆ ใครเป็นสิวผดผื่นสิวอุดตัน หรือแบบรูขุมขนกว้างอ่ะใช้สูตรเนี้ยบอกเลยว่าต้องติดใจนะครับ เพราะว่าขายดีมาก
것 같아. 멈불레 이중 후에 여기에 쓰고 싶어 틈에 끼고 싶고 이런 시간들이 모여
ฝากเซรั่มเนอร์ของนิวเยียร์ด้วยนะครับ ผมสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ ไอ จี นี่เลยเนอร์ไทยแลนด์นะครับผมหรือว่า Line นี้ได้เลยนะครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ มาเรามาเริ่มแต่งหน้าแต่งตัวกันดีกว่า
하늘은 예뻐 거기서 왼쪽 사진을 찍어 포즈를 취 어 부위를 맞추고 All the people do 똑같은 건 싫어. 밝게 또 다른 시도를 하고 있어 all day. Something's gonna change. 그냥 흐름에 길인 손 잡아줄게. 구름 위로 올라. 너는 본 곳은 나도 몰라. 처음 보는 광경 이게 도대체 뭐라. 거글 끼고 날아. 색안경 말고 자식아. 그럼 모두 제자리에 있을 거야. 언제부턴가 내가 날아가고 있잖아. 그 거린 뒤에는 순간 떨어지.
ทุกคนตอนนี้นะครับผมเรามาถึงห้าง เอ็มคอเทีย แล้วนะครับกำลังจะเดินไป เอ็มโพเรียม แอบพูด เดี๋ยวเราจะบอกพี่โบ๊ทว่าไป bulgari กัน ฮะ ป๊าป๊าอยากไปไหนคะ
ยองทุกคนสวัสดีครับผม
อยากไปไหน หนูถาม
ก็ฉันไม่รู้อะว่าเธอจะไปไหนอะดิ
อันยอง มาเดินเล่นก่อน
บอกว่าจะอัดคลิปที่นี่มาเดินเล่นทำอะไร
ยังไม่รู้เดินเล่นไปก่อน
จริงๆอะ กะว่าเดี๋ยว
อยากถ่ายรูปเล่นเนาะ
อยากไปถ่ายรูปแล้วก็อยากกินคาเฟ่ อยากกินอันเนี้ย ไอติมชื่ออะไรนะ
กาแซมกูด
ใช่ใช่ใช่อยากกินกาแซม ไปกินไหม
ไป คุณเขานะครับผมมีความอยากกินไอติม แต่ว่าเราอ่ะจะไม่ให้มองอะไรบ้วน
อะไร
ยังไม่ให้กินไอติมก่อนนะ
ทำไม
หนูอยากไปเดินที่ที่หนึ่งก่อน
ที่ที่ไปเดินไหนอะ
หนูอยากไป bulgari
ไปทำไมอะ
หนูอยากไปปลดแมสมาหน่อย
จริงเหรอ อืม จะไป bulgari จะไป bulgari เหรอ
ใช่
เอาดิเอาดิ
ได้ไหม อยากไป bulgari
ไป
อารัสซอ โอ้โห แดดแรงมากๆอะทุกคน ประเทศไทยคือแบบร้อนมาก
ร้อนแบบร้อนที่สุด
ๆ เขายังไม่รู้ตัวทุกคน คือนางแบบเดินนำหน้าไปแล้วอะ นางยังไม่รู้ตัว ครับ ขอดูสร้อยหน่อย ใช่ครับ ดูสามอันเลยครับ ดูสร้อยอ่ะ ดูสร้อยเดี๋ยวดูสร้อย ขอลองก่อนได้ไหมครับ พี่โบ๊ทอยากลองอันไหน
นั่นดิเดี๋ยวนะ
เด็ดดีอยากลองอันไหน
พอเข้ามาในร้านแล้วมันดูตะการตา มันสวยไปหมดเลยอะ
ตะกันตาอ่ะ ให้เลือกให้เลือกให้เลือกหนึ่งหนึ่งอันในการลองใช่
เรื่องมาลองใช่ไหม
หรือลองทุกอันเลยก็ได้
แนะนำให้ลองลอง
แล้วหนูจะลองด้วย
นี่นี่อันไหนที่เขาแนะนำ
ตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
โอเคได้ครับ
เป็นตัวเป็นตัว signature ของเราเลย
ได้ครับ เฮ้ย สวยนะ อันนี้คือ white gold ใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้เป็น pink gold
อ่ะ
พิง
ค่ะ
pink gold เออ
สิ
pink gold เออไม่ใช่ white gold ชอบไหมอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็สวยนะ
สวยไหม
สวย
หันหน้ามาหน่อย เอออันนี้สวยนี่สวยนี่สวย
สวยไหม อันนี้มันมีมันมันอ๋อก็คือยาวสุดได้เท่านี้ใช่ไหมอ๋อโอเคครับ
อันนี้คือยาวสุดใช่ค่ะยาวสุด
อ๋อ
ชอบไหม ลองดูอันอื่นไหม
สวย เดี๋ยวลองอันไหน
ได้ครับ สวยนะเนี่ย พี่โบ๊ทสวยไหม
สวยดิมันสวยอยู่แล้ว
เข้ากับหนูไหม
สวยนะคะ
สวยเนาะ
ว้าว
สวย
สวยมากเลย โอ้ยรู้สึกแบบมีความออร่าออกมาเลยอะเวลา
เบอร์มาก
เวลาใส่สร้อย bulgari เลยคือแบบมีความออร่าออกมาเลยอะ
ใช่ค่ะอันนี้ยาวสุดแล้ว
อันนี้ก็สวย
เอออันนี้ก็สวยนะ
ไหนหันหน้ามาหน่อย
โอ้ขอโทษครับ
ต่อไปนะครับ
เพราะน้องอย่าบอกให้อยู่นิ่งก็นิ่งเลยอ่ะ
รุ่นลิซ่านะครับ
ว้าว How you like that เปล่า
เฮ้ย มีความวิบวับอะ
มีซิโร่ไหม
อันเนี้ยเยียเยียชอบนะ
มันดูเป็นล็อกๆขึ้นมา
ใช่อันนี้จะดู
แต่มันแล้วแต่ความชอบ คือเยรู้สึกว่า
ดูแฟชั่นขึ้นมา
มันมีความแบบตรงกลางอ่ะ
อืม
เนี่ย มันมีความแบบ
อันนี้จะมีความวิบวับพอโดนแสงอะ
วิบวับวิบวับตรงเนี้ยอืม
อ๋อ กระตก
ล่าสุดนะครับ ลองสองอันแล้ว โห ลิซ่า blackpink ปะเนี่ย
เหมือนลิซ่าเลย
เป็นยังไง
อันนี้สวยเลย
อันเนี้ยสวย
อันนี้สวยเลย
ใช่ สวย ระหว่างนี้นะครับผมเฮียก็ให้พี่โบ๊ทเนี่ยดูสร้อยไปก่อน ทำเหมือนแบบ ไม่ต้องสนใจอะไรมาก เดี๋ยวถ้าเกิดไปสนใจเยอะนางจะแบบโป๊ะ ว่าแบบเฮ้ย ยังไงอะไรเงี้ย ก็ให้เขาแบบดูสร้อยไปก่อนเพลินๆนะครับ เดี๋ยวก็อีกสักพักนึงเดี๋ยวค่อยไปกระซิบพนักงานนะครับว่าเนี่ยเนี่ยขอจ่าย นะจ๊ะ นี่ดูดิ ดูดิ คือนางแบบยังดูอยู่เลยอะ ดูดิ
แม่
มีความแบบอยากได้นะครับ แล้วลังเลเชื่อเลย แต่เหมือนนางอ่ะ คือตั้งใจแบบจะซื้ออยู่แล้วทุกคน คือถึงแม้ว่าแบบถ้าเกิดนิวเยียร์แบบไม่เซอร์ไพรส์ซื้อให้นางอ่ะ นางก็คือจะซื้อเองอยู่แล้ว นี่คืออย่าคิดเอานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตัดหน้าซื้อก่อนนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญครบรอบ แปด ปีไปเลย ล่าสุดเลือกได้ยังครับ
ยัง
ทำไมอ่ะ
ยังเลือกไม่ได้ ยังเลือกไม่ได้เลยแต่จริงชอบชอบอันนี้ครับ
ชอบพิงโก
อืมแน่ๆคือตอนแรกคิดว่าเอออันเนี้ยมันดีนะแต่พอมันใส่แล้วมันแทบไม่เห็นแบบ
ไม่เห็นเพชรเลย
ใช
ใช่ก็เลยรู้สึกถ้าซื้ออันเนี้ยเสียดายนิดนึง
่เข้าใจ ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ก็คือเป็นอัน
เป็นจุดเลือกนะครับ
ใช่คือตอนแรกชอบอันนี้ที่เป็นทองมากเลยครับแต่แบบเอ้ยที่เป็นเพชรมากใช่แต่พอมาดูแล้วมันไม่ค่อยเห็นเลยอะ
ที่เป็นเพชร
แต่บอกเลยว่าวันนี้นะครับ คุณคือผู้โชคดีได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะครับ
ได้สิทธิ์อะไรได้สิทธิ์อะไร
ให้เวลาเลือกไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ
โอ้โห บังคับจังเลยอ่ะ
เออ ไหนหันหน้ามาหน่อยสิ
ว้าว
โชว์กล้องหน่อยสิ
ได้ไหม เลือกไม่ได้อะกดหนึ่งกดสอง
สวยหมดครับ พี่ไมค์บอกว่าเหมาหมดเลยค่ะ <laughs> สวยอะ
อืม อยากได้อยากได้สิทธิ์นั้นน่ะได้ปะ
ได้ รีบรีบเลือก ถ้าเกิด
อ่ะเหรอถ้างั้นถ้าเหมาหมดก็เอาหมดเลย
ถ้า ถ้าเกิดเลือกได้สิทธิ์นั้น เนี่ย จ่ายเลย
ใช้เองใช่ไหมถ้าเอาทั้งหมด
ใช่ครับ พี่บดจ่ายเอง
อืม
แต่ว่า
<laughs> ไหน
ชอบไหมอันนี้สวยเนาะ
ถ้าเกิดให้เยเลือกเยก็เลือกอันเนี้ย เยเอาเนี้ยสวย
ได้เอาอันนี้ครับ
ได้ค่ะ
ง่ายมาก
เย่ โอเค งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่าย
ได้
เดี๋ยวผมจ่าย น้องน่าถือว่าซื้อให้พี่โบ๊ทนะจ๊ะ
อ๋อนี่คือแบบเป็นเพื่อหลอกล่อให้มาวันนี้เหรอ
เรารอให้มา
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมแบบมาตรงนี้แล้วก็อยากมาดูปกติไม่เห็นอยากมาดูเลย
ก็เนี่ยซื้อให้แล้ว
จริงเหรอไม่ได้มีเก็บรอบหลังใช่ไหม
จริง ไม่ได้มีเก็บรอบหลัง ไม่ขออะไรมาก เนี่ย
น่ารักจังเลย
ไม่คิดอะดิ
ขี้งกนิวเยียร์ขี้งก
ล่าสุดนะครับ คุณเขาก็ record ชื่อ
คือจะบอกว่าเราไม่รู้ว่าน้องเยียจะพามาคือไม่คิดว่าจะไอ้นี่อ่ะใจปั้มมากเลยอ่ะงงมากเออ
บอกว่าอะไร ใจปั้ม พอตั้งใจไปแล้ว อ่ะ รีบ record
รีบได้ขอชื่อก่อนนะวันนี้ป่าเขาใจดีมากอ่ะพาเข้ามาเฉยเลยแล้วก็บอกว่าจะมาลอง
มีความตั้งใจเพราะว่าแอบมาดูเองอยู่แล้ว
น่ารักตกใจอ่ะตกใจแต่ไม่กล้าตกใจมากเดี๋ยวแบบพี่เขาตกใจกว่า
ไม่เป็นไรเราของขวัญวันเกิดหนูมาเซ็นบัตรก่อน
ป่าที่สุดวันนี้ป่ามากดูคุณเขาแต่งตัวมานี่
<laughs> ก็ว่าอยู่ว่าทำไมถึงต้องแต่งตัวใหญ่ขนาดนี้
มันถ่ายครับผมนักธุรกิจ
<laughs> เวอร์มาก เวอร์มาก งงมากเวอร์ที่สุด
เราชอบไหมชอบไหมตอบตอบ
ชอบ ชอบมาก
แดดดีดูไม่ดีใจอ่ะ
ดีใจแต่เราเขินนะ อ่ะทุกคนรู้ป่ะ คือเมื่อกี้ตอนนิวเยียร์ถามนิวบอกว่า คือตัวดูไม่ดีใจเลย คือแบบอย่างแรกอะ คือจะพูดยังไงเราเป็นคนขี้อายมากทุกคน แล้วแบบ คือมันมีต่อหน้าพี่พนักงานด้วย แต่ถามว่าเราดีใจเราดีใจมาก เพราะว่าเป็นของขวัญชิ้นไม่ไม่กี่ชิ้น เอาอย่างงี้ใช้คำว่าไม่กี่ชิ้น
ในชีวิต
ที่นิวเยียร์ซื้อให้ปกติเราจะซื้อให้นิวเยียร์แบบเซอร์ไพรส์เยอะกว่าใช่ป่ะ แต่พอโดนเซอร์ไพรส์แล้วแบบมันตกใจอะ มันไม่คิด คือเราแค่บ่นๆว่าเออเนี่ยเราอยากได้ แต่ว่าเราอะคิดว่าเออเดี๋ยวเราจะซื้อเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่เคยคิดว่าแบบเฮ้ยอยู่ดีเขาจะแบบพามาซื้อให้
ใช่
เดี๋ยวใส่เลย เดี๋ยวบอกพี่เขาว่าไม่ไม่ต้องแพ็ค
ต้องใส่เลยนะวันนี้ต้องใส่เลย
จะใส่เลย <laughs>
ไม่ขออะไรวันเกิดหนูหนูขอด้วย
อะไรวะ เกี่ยวอะไรวะ งง <laughs> งงวันเกิดว่านี่นี่ซื้อซื้อให้ในเนื่องเนื่องอะไรเนื่องอะไร
ซื้อให้พี่โบ๊ทต้องมีเรื่องด้วยเหรอ
อ่ะ ถ้างั้นพูดอย่างนี้เดี๋ยวต่อไปเข้า Chanel ต่อแล้วนะ เข้านู่นเข้านี่ต่อแล้วนะ ถ้าไม่มีเรื่องอ่ะ
ซื้อให้ในวันครบรอบแปดปีในเดือนหน้าแปดปีของเรา
น่ารักมากอู้แต่แต่ตินกาตินกาตินกา
รักหนูเยอะ
<laughs> ขอบคุณมากเลย thank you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  three time more three time ไม่คือแบบเรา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 ตกใจมากแต่คือเราแบบ
ๆพี่โบ๊ทดูแบบ
เราจะให้แบบ <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ได้ป้าอะไรเงี้ยแล้วคนพี่เขาก็อยู่แล้วแบบพี่เขาก็รู้ว่าเราเป็นใครอย่างเงี้ยแล้วแบบเราอายอะเราอายเราพูดตรงๆเราอายเออเอาจริงๆอายแล้วก็นี่ทุกคนก็เขาก็จะมีช็อกโกแลตของ
อายเหรอ ไม่เห็นต้องอายเลย
bulgari ให้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ลองชิมดู เดี๋ยวก็จะกินให้หมดนี่เลย <laughs> มันก็จะมี milk จิวาร่า milk แล้วก็มี Extra Bitter Dark อันนี้น่าจะเหมาะกับเรา สรุปคือเรามารีวิวช็อกโกแลตนะทุกคน
งงมาก
<laughs> ล่าสุด
ว้าวสวยมาก
เห่อมาก
เหิมมากใส่ให้เขาเลยครับผม
เห่อมากใส่เลย
ได้เลยค่ะ
ครับมาเรามาใส่สร้อยกันเถอะ
เย้
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ แล้วก็มี moment แบบพี่ใส่ใส่สร้อยให้ด้วยนะ <laughs> มันควรจะเป็นหนูใส่ให้นะ จริงๆแล้วอะ
นี่แหละเดี๋ยวหนูไว้ค่อยใส่วันอื่น
นี่ สวยมากทุกคนสวยมาก
อุ้ยเฮ้ยสวยมากๆสวยมากๆสวยมาก
สวยไหม นี่คือเราแบบเรียกว่ามาปล้นนิวเยียร์เลยอะวันนี้
นี่เป็นของขวัญแบบที่ต้องบอกเลยว่าแบบยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตผม <laughs> เวอร์พี่บดเวอร์เวอร์เกินเวอร์เกิน
ทุกคนเราสามารถปล้นเงินนิวเยียร์ได้แล้ว ปกติคือปล้นนิวเยียร์ไม่ได้เลยนางงกมาก
คือขี้งก บอกแล้ว
สวยไหมสวยไหมทุกคน
มีแฟนคนเดียวก็ต้องเปย์สิคะ
สวยไหมสวยไหมสวยเนาะสวยจริงเนาะสวยจริงเนาะ
สวยสวยมากชอบมาก อันเนี้ยคือชอบมาก
ถามจริงถามก่อนถามอันนี้ถาม
ๆอ่ะ ถาม
คือ
คือ
เล่าหน่อยว่ามันมี planning ยังไงบ้างอะ
คือ planning หนูอะง่ายมากเลย คือหนูอะมาที่ช็อปก่อนประมาณครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีการแลกไลน์กับเซลล์ว่าเออเนี่ยจะแบบเออกับพี
อืม กับพี เอส เอใช่ไหมอืม
เอส เอ ว่าจะเข้าแบบจะเข้ามาซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ระหว่างนั้นนะหนูอะก็อยากรู้ว่าตัวชอบอันไหน
อืม
pink gold white gold rose gold yellow gold อะไรเงี้ยแต่เหมือนตัวชอบ
อืม
pink gold
อืม
อืมวันนี้ก็เลยแบบว่าแอบลากพาแบบตัวมาดูเลย
ก็คือเป็น
นี่
planning จริงๆคือไม่ที่ทุกคนเห็นว่าแบบอ้าวเราไม่ได้ทำเหมือนไม่ได้ทำ vlog แล้วเหมือนแบบไม่ได้เตรียมกับเราเลยคือเราไม่รู้จริงๆ
ใช่น้องไม่รู้
แล้วคือนางก็แบบอยู่ดีก็พามาก็แปลกอยู่ว่า
เซอร์ไพรส์
ทำไมอยู่ดีก็อยากมานี่เลยตอนทั้งที่ตอนแรกบอกจะไปกินไอติมก่อน
พอเรามีจุดประสงค์ที่เราตั้งใจไว้แล้วไงครับก็ต้องแบบมาเลย
อืม
เยอะอ่ะ
ขอบคุณมาก <laughs> เย้ bulgari
เอ๊ะแล้วของหนูอ่ะ
ไม่มี
บวน
อ้าวก็เธอเซอร์ไพรส์ฉันยังไม่ได้คิดอะไรเลย
โอเคเซอร์ไพรส์ก่อนเนาะเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ก่อนเนาะ
<laughs> ยังไม่ได้คิดอะไรเลยเออ ซึ่งเราอาจจะเซอร์ไพรส์แบบเราอาจจะเซอร์ไพรส์กว่าคือเราไม่มี
โอ้โหแรงมาก
อืมทำไมอ่ะตีไม่ได้นะตีไม่ได้อย่าอย่า don't touch me
แหมนอนชัดไม่ได้เลยเนาะ
จริงๆอ่ะอยากได้แบบของลิซ่าได้เหมือนกันนะซื้อให้อันหนึ่งได้ปะ
ได้ดี
จริงเหรอ
เอาเลยไหม
แต่น้องเยียจ่ายนะ
ผักพี่บอใจหนูอยากได้ด้วย
จริงๆของลิซ่ามันเป็นแบบถ้าเป็น yellow gold มันเป็นทองด้วยนะ
ใช่มันจะสวยมาก
อันนั้นแบบแสนแปดเลย
ก็ไม่ติดนะเอาจริงอะ
ไม่ติดไม่ติดแต่ติดที่อะไรติดที่วงเงินแล้วทีนี้
<laughs> เต็มวงเงิน
อืม
นี่
อ่านเลยเหรอ
เสร็จเรียบร้อยอ่ะแล้ว
มัน
ชอบ happy มีความสุข
Happy เดี๋ยววันนี้พาไปกินข้าวอร่อยๆตอนนี้ร้อนมากเลยกูแต่งตัวอะไรมาวัน้
happy เย
นี้ ร้อนชิบเป๋งเลยอ่ะ
เอ๊ะมีคนได้สร้อยแล้วว่ะโอ้โหดูทำนะทำนะ
เอาจริงๆทุกคนเราแบบ
happy
เราว่าทุกคนต้องรู้สึกว่าแบบทำไมเราดูแบบเหมือนไม่ตื่นเต้นไม่เลยเราแบบเราดีใจมากๆแต่เราเขินคนตรงนั้นน่ะ
เข้าใจ
เออ แต่แบบเราขอบคุณเยมากเราฟินมากมาก ๆจริง ๆ คืออยากได้มานานแล้ว แล้วก็เหมือนน้องเยได้ช่วยสงเคราะห์ให้กับคนแก่คนนี้
ไม่ได้ หนูไม่ได้ส่งเคราะห์หนูซื้อด้วยความตั้งใจของหนู
มันน่ากลัวมากเลยนะทุกคนอะไรที่นิวเยียร์ลงทุนไปขนาดนี้แล้วอ่ะมันมันมักจะมีอะไรน่ากลัวตามมาเสมอกับสิ่งที่เขาคาดหวัง
เนี่ยทุกคนพี่โบชอบคิดกับหนูอย่างเงี้ยหนูไม่ได้คาดหวังอะไรเลยหนูแค่ทุกวันนี้หนูมีหนูพี่หนูไม่พี่โบหนูก็ happy แล้วหนูก็มีความสุขแล้ว
พูดจริงๆแล้วนะ
จูจริงๆค่ะ <laughs> แล้วนี่ก็จะไปกินข้าวกันเนาะ
โอเค ใช่ครับก็เดี๋ยวจะจัดหนักจัดเต็มน้องนิวเยียร์อยากกินอะไรก็สั่งได้แต่ทุกคนเป็นอาหารคอร์สเพราะฉะนั้นก็
เนี่ยจองไว้แล้ว
ก็สั่งได้แค่ทีเดียวเท่านั้น
<laughs> เย้
นั่นแหละครับ
ถือว่า mission complete
ก็ complete มาก ๆ เลยก็แบบว่าอาจจะแบบเป็นคลิปสั้น ๆ ดูเหมือนไม่ได้มีอะไร แต่ว่าก็อบอุ่นใจ อบอุ่นไปด้วยความรักนะครับ ก็ถูกใจของถูกใจเพื่อนๆคนไหน อะไรยังไงก็ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ และเราสองคนไปก่อนนะครับผม แล้วเจอคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย
bye bye โอ้โหไม่ดูเลยหน้าม้าเปิดเนี่ยอ้วน โอ้ย
น่ารักหล่อที่สุด
โอ้ย
ยิ่งมีสร้อยคือยิ่งหล่อ
เอาถ่ายแค่สร้อยตัดตัดคอ
어릴 적엔 비가 오는 게 싫었어. 운동장 밖에 엄마들 속에.